โครงการกระทิงแดง U-Project จุดพลังเด็กไทย สวัสดีครับ ผมโบธนากรชินกูลนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่สมคิดรุจีปกรณ์นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากโครงการกระทิงแดง U-Project ปีที่ สอง ครับผม กิจกรรมในวันนี้เนี่ยจัดขึ้นที่โรงเรียนใช่ไหมครับ
ครับวันนี้เรามาที่โรงเรียนพ่ออุ้ยแม่อุ้ยวิทยาทีนี้ความหมายของการทำกิจกรรมครั้งนี้ของโครงการกระทิงแดง U-Project ปีที่สองเนี่ยนักศึกษาของวิทยาลัยชุมชนจังหวัดแพร่เอาความคิดสร้างสรรค์และเอาพลังเหล่านี้มาเสริมสร้างศักยภาพให้กับผู้สูงอายุ ตลอดจนตัวน้องๆเองก็จะได้พัฒนาตนเองแล้วก็สร้างสรรค์ความสุขให้กับชุมชน กระทิงแดง U-Project ขอเป็นกำลังใจให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ทุกๆคน
เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ ครับพี่สมคิดรุจิปกรณ์ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมกำลังจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเจอน้อง ๆ เจ้าของโครงการนี้เลยครับ ต้องรอติดตามในสัปดาห์หน้านะครับ แต่สัปดาห์นี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่นะครับผม สนับสนุนโดยโครงการกระทิงแดง U-Project ปี สอง โดยบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัด